เอ้อันน come. hey, right. so right. ี้น่ารักตกลงการตการคนนั่งไหมคะมันนั่งได้ด้วยหรอไม่ได้ตัวเล็กๆด้ไดูดูแม่ดูแม่โ้๊ยโอ้ยไม่อยู่ในที่นั่งเลยค่ะแบบไปรุ่นเลยเนี่ยจับข้างนึงเนี่ยคนนี้เดบกติดแซ่ม มี<ะ>อาอมือ,อมค่ะแล้วก็มีส,มะส,ะมะสะตรอวเบอกั่นแม่เขาให้เท้าก็ไม่ได้เท้าขับไม่ได้เอาขาขึ้นเขบอกเอาขาขึ้นร้อแล้ว <c oughs> เายบาเบาเบานั่งได้เานั่งได้หลายคนเนี่ยปอ่าไปเสร็จนั่งอะไรเนี่ยเอทลห้านาทนี่ไม่อ้างเอาไม่อ้างเอาจีเอาจี เทดีได้แล้วได้แ้วได้แล้วเก่งอเป็นาป้าเก่งว่ะปัไน่ับม็อด้อ่ะอเ๋อเป็นมอไซทั้งจนทำไมไปไม่รอดอ่ะเก๊กเองเก๊กเองมันมีพวกข้างวงข้างก็ไม่เก่ง

โอ้เป็นไงล่ะนี่อขาเฮ้ยไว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 อยากให้คุณเลยอาจจะเห็นแม่แล้วเโอ้โอ้กระถึกระถึบนะแม่เหมือนคนนี้เลยได้แล้วแม่ได้แล้วน่ะโอเคเก่งมากเก่งมากหนูจะซิ่งหนูจะ

Gracias.